ช่วงเทศกาลสงกรานต์ก็แน่นอนครับการเดินทางนะหลายคนก็ใช้รถยนต์ส่วนตัว
ค่ะ
นี้จะทำยังไงให้มีความมั่นใจในความปลอดภัยในการเดินทาง เขาก็มีการเปิดบริการนะครับตรวจสภาพรถยนต์ฟรีนะของกรมขนส่งทหารอากาศนะครับ
ใช่ค่ะ
จัดเมื่อไหร่ยังไงฮะอืม
ค่ะ ก็สามารถที่จะไปได้นะคะ ตรวจสภาพรถยนต์ค่ะ เพื่อป้องกันอุบัติเหตุภาคพื้นในช่วงเทศกาลนะคะ เขาบริการตรวจเช็คยานพาหนะเนี่ยฟรีถึง ยี่สิบ รายการด้วยกันค่ะสำหรับข้าราชการแล้วก็ประชาชนทั่วไป
อืม
ตั้งแต่วันนี้นะคะ
อืม
จนถึงวันที่ สี่ เมษายนค่ะเขาจะเช็คนะคะ
ครับ
ตั้งแต่ระบบเบรก แล้วก็ระบบช่วงล่าง ระบบแอร์
อืม
ระบบไฟฟ้า ระบบของเหลวเครื่องยนต์
อืม อืม
รวมถึงความปลอดภัยต่างๆค่ะ
ครับอืม
ใครที่สนใจก็ไปกันได้ที่แผนกซ่อมบำรุงกองโรงงานกรมขนส่งทหารอากาศตั้งแต่ แปดโมงเช้าจนถึง สี่โมงเย็นค่ะ
อ่าแปดโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะ
ค่ะ
ทั้งข้าราชการครอบครัวและประชาชนทั่วไปนะครับ ก็เป็นเส้นทางที่ท่านผ่านไปทางเจเล้งอ่ะแหละนะนะถ้าเข้าอย่างช่องทางแยกขอบพลานะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ขับรถมาจุดสถานตรวจรถเนี่ยก็จะผ่านปั๊มปตทใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าปั๊มปั๊มน้ำมันเล็กๆนะครับ และขวามือเนี่ยนะครับก็จะเป็นสถานที่ตรวจรถยนต์นะครับ
ค่ะ
เป็นของแผนกซ่อมบำรุงกองโรงงานของกรมขนส่งทางอากาศเข้าไปได้นะครับยี่สิบกว่ารายการนะครับ แล้วเจ้าที่มีความชำนาญมากนะก็เรียนเชิญนะครับนะตั้งแต่วันนี้นะวันที่หนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันที่สี่ก็วันศุกร์เลย
วันศุกร์ใช่ค่ะก่อนเดินทางนะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
อ่ามา ครับ เอ่อก็ฝากไว้ครับ เดินทางช่วงสงกรานต์ฮะรถพร้อมนะสภาพพร้อมใช้งานคนพร้อมนะพักผ่อนเต็มที่
ค่ะ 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 ค่ะ
เส้นทางพร้อมนะครับ ออกเดินทางได้อืม
ใช่ จะได้ปลอดภัยแล้วก็กลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ
ครับ